เรามาเรียนคำว่า got ในความหมายอื่นๆอีกเนาะ ในที่นี้มันจะแปลว่าเข้าใจแล้ว โดยปกติแล้วมันจะแปลว่าได้หรือได้แล้ว แต่ในที่นี้จะแปลว่าเข้าใจแล้วนั่นเอง ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็จะพูดว่า I got it. I got it. I got it แปลว่าเข้าใจแล้ว ฉันได้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ก็บอกว่า I got it นั่นเอง คำว่า got ก็สามารถแปลได้ว่าถึงหรือมาถึงได้เหมือนกัน อย่างเช่นประโยคตัวอย่างเนาะ ฉันถึงบ้านตอน6โมงก็จะพูดว่า I got home at 6 o'clock. I got home at 6 o'clock. I got home at 6 o'clock ก็แปลว่า ฉันมาถึงบ้านตอน6โมงนั่นเอง หรือฉันถึงบ้านตอน6โมงแบบนี้ก็ได้เนาะ คำว่า got ยังสามารถใช้ในประโยคแต่งงานอีกได้เนาะ อย่างเช่น พวกเขาแต่งงานกันก็จะพูดว่า They got married. They got married. They got married ก็แปลว่าพวกเขาแต่งงานกันนั่นเอง